บ่ คือได้ข่าวว่าจะขายดินบ่เฒ่าบ่
อยากขายอยู่แต่ว่า
มันหลายโพดบ่
พวกเรายังบ่ได้ปั้น
มันได้บ่ เออถ้าเพิ่นปั้นมื้อใดแล้วแม่นเสร็จโลด
บอก
เอามา
บอกอยู่ว่าเมื่อเนี่ยเดี๋ยวไปเคลียร์แต่พาเล่าหันไว้ยังว่าอยู่
ปั้นนา
ปันมูลแน่สิ
ปั้นนาให้เราด้วยบ่ล่ะเราจะออกเฮียนเฮียนกลับดูแลนามูลนามังกูยังปันให้ใครไม่ได้ว่ะ
ขาย
ลูกเคยเว้น
เอาผู้ได้มานำเสื้อเขียวคือกันเอามาผู้ได้มานำ
ลูก
ลูกเมียผู้ได้นี่
เอาแล้ว ในจังหวะนั้น โอ้ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ ตอนนี้ก็มาหาไทยอันตะกะทุกคน ตอนนี้ฝนตกลงมานะ โอ้แห้งเติบอยู่ นี่เมื่อนี้มาไทยตะกะไว้2 4 6พอดี6ไห่นะทุกคน6ไห่ก็ไห่บ่ใหญ่ดอก6ไห่หน่อยนะ ฮะ นี่ก็ฝนตกโปรยๆมา เดี๋ยวมื้อนี้ เฮากลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาหาไทยหน้าไว้ และ เดี๋ยววันสองวันนี่ก็ เฮาสิมักไว้นั่นนี่นะแบบว่า ปะไว้นั่นนี่ให้ฝนตกลงมาแล้วก็ หรือว่าน้ำขังอิหยังบ่แล้วแล้วเฮาจัง มาไถแล้วก็หว่านอีกเทื่อหนึง อ่ะ มื้อนี้ก็ ภารกิจเฮากันนี่แหละ ไถนาอย่างเดียว แล้วก็มี รถเข้ามาไถสวนมันพร้อมทุกคนบุกเบิกสวนมันอีกสวนหนึ่งทุกคน หน้านี่ทั้งหมดเลย ประมาณ2 เฮกตาร์ เพราะมันมีไร่ใหญ่อีกอยู่หลุมพุ่น ในอัน2 เฮกตาร์นี่ก็เฮ็ดนาแต่ละปีนี่ก็ได้เข้าประมาณ100ปลายนะทุกคน เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เน้นปุ๋ยพอปานใดเด้บ่ได้เล่นปุ๋ยพอกระดอก ถ้าเกิด เล่นปุ๋ยก็ บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดนะแต่ว่า ปุ๋ยก็ราคาแพงราคาสูงแน่ กระสอบหนึ่งก็ กระสอบละพันเนาะตกกระสอบละพัน กระสอบละ1,000 บาทนะ นี่เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องเขาดุดนะหม่องได้นี่ก็ เขาดุดแล้วเลย เพิ่นก็ได้เดินทางกลับไปแล้ว อันนี้ส่วนนี่ประมาณไร่ปลาย ไร่ปลายก็ อยู่บ้านเท่านี้ อันนี้ฮะเพิ่นตี3 ล้าน 3 ล้านแต่ว่ามันมีโพนมีต้นไม้หยังเพิ่นก็เอาออกให้นะ มีบางมัน สองสามโพนนี่แหละอยู่ในหันนะแต่ว่าโพนนี่มันใหญ่เพิ่น บ่สามารถเอาออกได้เพิ่นนะ ก็เลยปะนะ นี่แหละ ก็ถือว่าไทยก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็ยังเหลือตั้งแต่เอามันมาปลูกบ้านนี่ฮะ โอ้โห ฝนมาอีกแล้วทุกคน พอดีเฮาไทยแล้วพอดีเลยนะ ไทยแล้วเลยก็ เดี๋ยว ฝนก็ตกลงมาใส่เลยอ่ะ ก็ถือว่าดีนะ มาขอนี่รกขนาด สำสิกินนะปีนี้ <laughs> ต้นนาวาดกแล้วมาเจอต้นนี่แห้ง ดกขนาด แต่ว่าแต่ละปีนะถ้าเกิดว่า เฮาตัดนะเฮาตัดแล้วมันนะมันแห้งแตกออกนะแห้งลายกว่าเก่า ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วของเขาก็ อยู่บ้านในค่ายบ่ได้นะ อยู่แถวบ้านเฮานี่ถือว่าคอกันกินเพราะว่า มันบ่มีไผซื้ออยู่แล้ว <laughs> ดกแห้งเลยปีนี้ครับกระปั๊มเลย อันนี้เดี๋ยวรถนี่เฮาป้าไว้นี้เด้ เฮาป้าไว้นี้เพราะว่าเดี๋ยวบอกยีมือนี่ก็ น่าสิได้มาไทยแล้วก็ตกนะถ้าเกิดว่าฝนตกแห้งได้ทุกคน ปุ๊ เริ่มมืดไหมเลยตกหยุดๆนะช่วงนี้ ถือว่ายังบ่แน่นอน ได้บ่ ได้บ่ทานจิรอ นี่ มาครอเฮา โอ้ขักดกขนาดเลยนะ คักขนาด คือปีไตหิว นะเข้ม
เออเข้ม
มอจิล้อคือ
นั่นแหละ
นี่มาใหญ่ๆนะนี่ โอ้
มักใช่ง่ายๆเข้ม
นี่คือมาใหญ่เลยนะ ลงมาไหมกะ ตกได้ เอากินพร้อมปิดจะดุงพร้อม เดี๋ยวเราเอาไปฝากทีมงานเราอยู่นอกเด้ นี่ได้ไล่เติมละ โอ้ ลูกถ้วยสดหรือไปได้ไหน
ยังคง หยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด
อะไร เข้ม
มันเข้มบ่ได้ผู้เจ้าเอ็ด
แซ่บบ่ เอาไปฝากพ่อบ้านดอง แล้วก็พันแอด สองคน
เช็คเอามา
นี่เดี๋ยวเราแบ่งเฮ็ดสองถุงนะ เอาไปพอดีกิน ทางเทิงยังดกดีเลย อ๋อ แต่ว่า นี่พอแล้ว เอาไปพอประมาณนะ หน่อยเจ็บท้องไปหาหมดหาหมอ เปลืองยาแพทย์ยาหมออีก นี่ เดี๋ยวเอาแบ่งนะ
บ๊ายบาย
นี่ อันนี้แหละของฝากกะ บ่มีหยังหลาย เอ้านี่ก็ได้ของฝากแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปพุ่นแหละทุกคนเดินทางออกไปนอกนะตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว 4 โมงปลายละ มื้อนี้เฮาเข้ามาก็มาหาอัน ไทยตะกะไว้นั่นแหละเดี๋ยวก็ ออกไปคือเก่าไปหาเบียกเฮาพุ่นเลยทุกคนเบียกเฮาคือหยังคือขึ้นภูนั่นแหละ หรือว่าเข้าป่านะตอนนั้นแหละทุกคนแต่ก็ เฮาพอมีน้ำมีในเฮาก็กลับมาเห็นหน้านั่นแหละกลับไปกลับมาตอนนี้ก็มาฮอดเพื่อนพันเอกเป็นนี่แหละแต่ว่าจักไปใช่ล่ะ บ่
ไปหน้าบ่บ่อน ไปยอดข้าวใส่
เอา ของฝาก
ป้าที่มาขอมาแต่
มาก็ มาแต่หน้า
เออขอบเจอหลาย
เพิ่นไปหยอดเขาหน้าตะบอนบ่
อ่ะ
เดี๋ยวสิได้ตามไป
เออ
ทงนะก็เดี๋ยวสิได้เอาไปพุ่นแหละเพราะว่าอัน พอปันดองบ่อยู่เนาะ เพิ่น
พอบ้านน้องไปป่าเลย
เพิ่นขึ้นป่าเลยกับภรรยาเพิ่นบ่
อืมไปเมิดครอบครัว้
โอ เอา นี่ก็เดี๋ยวสิเอาไปให้ตะบอนซะ <laughs> โอเค
ออกไปพูดแล้วออกไปยอดข้าว
เดินทางมาฮอดแล้วตอนนี้ปาโช ปาคนละไฮโลด โอ้
มาซอยไถนาบ่
อันน่ะ เคยผู้ลาวเพิ่น อันนี้ น้องชายพาดแหนดเพิ่นอันนี้โอ้สามัคคีกันขนาด ไทยแป๊บเดียวแหละอันนี้ หน้าเป็นหน้าใหญ่ ฮะ โอ้บาบอนนี่สลาดแล้วให้หน่อยๆกว่าหมู่ได้เนี่ย แต่นี่อันเป็นไทยนี่ไทยอันนะเอาได้เนี่ยผู้ พันแหนดก็นั่งอยู่ผู้ ฮะเดี๋ยวเอาเขาไปผู้ โอ้เนี่ย ไทยนี่ไทยหยอดเนาะ คักอยู่ได้ ถือว่าสบายได้นะนี่บ่ต้องอัน มาในบ่ต้องมาอัน ดำมายังเลย
แรกเขามาส่งโชคเพื่อนเลยก็ได้
เอาเลยเพียงผมว่าเรื่องโจมเรื่องยัง
เฮ้อโอ้ย
ว่าเรื่องผู้ชายผู้สาวอีกเลย โอ
มันบ่แม่นโอ้ย
้ ว่าเรื่องเขาบ่
เออเอาเรื่องเขา
คือได้ยินว่าโจมโจมจะไป
เอาแล้วเมียชนใจกูห่วงนะ
เอาไหนได้เด้อนี่
สบายดีสบายดี
บ่ได้ไปทางใดบ่
บ่ได้ไปมาซอยมาบอล
ช่วงนี้วนเวียนอยู่แถวนี้แล้วเนาะ
วนเวียนอยู่แถวๆนี่แหละ
เอา ยังไรอยู่บ่นะ
ฮะ
ไหน
สามคัน
จงไว้ให้ซ้ำนั่นน่ะ
และ ยังเท่านั้นบ่อันแล้วยังเหลือ เท่านั้น ก็ถือว่าจบเลยเนาะ ได้เข้าป่าแล้วบัดนี้ โอ้
เอาบ่เราเอาเดี๋ยวนี้ได้เราคันบ่ไกลมานี่เราจะ เบิ่งเวลาได้เรามาได้แม่นความเราเว้าอยู่
นั่นน่ะอีก
แน่นอนได้เราเว้า
นั่นแหละพะแนด ขึ้นป่าบ่มื้ออื่นนะ
ขึ้นมาแล้ว
ครบทีมอยู่บ่
มาลุยช่วยเพิ่นให้มันแล้วซะก่อน
ชุมพลก็ขึ้นบ่
บ่ได้ขึ้นแล้ว
บ่ได้ขึ้น
ยังหลายอยู่
โอ้ยังหลายอยู่
ยังหลายจุดอยู่ แต่ว่า
แล้วหน้านี่แหละไปหน้าไผอีกบัดนี้
ลงไปหน้าเฮาละ
โอ้หลายเจ้าเนาะว่าอะไรอัน อันนากันเฮ็ดสามัคคีกัน
เอาเองกันว่าไหม
โอ้แน่นี่ก็คักอยู่ได้ แล้วไว้นั่นนี่ฮะ
ไว้เลย
เจ้านี่เป็นไงเองเนาะ
คอย
ซาโพดบ่หรือไวโพดยันไวโพดแล้วเนาะ
คอยนี่บ่ได้ผู้เดียวผู้เดียว
ด่าเนาะ
มันอยู่ไกลหมู่
อยู่ใกล้หมู่โพดคันอยู่ไกลๆเนี่ยนี่ใครแน่
อยู่ใกล้ๆเลยนี่
มื้อหน้า
พอได้สามัคคีแน่
มื้อหน้าเลยมาหาซื้อหน้าแถวนี้นะ ไก่ก็
หาหนาเนาะ เดี๋ยวถ้าถือรางวัลที่หนึ่งกัน
นี่บ่บ่เราจะขายเราเว้าน้ำบ่เฒ่าเราอยู่
อันนั้นได้
เดินตัวนั้นน่ะ
จมโอ้ ลูกเคยคันเว้าอันนั้นก็ บ่คันเว้านั่นน่ะก็ลูกเคยเว้น
จังไร
คันว่านั่นน่ะก็ลูกเคยเว้นเลย
เดินเลี้ยงงัวตัวนั้นกับตัวนั้นเพิ่นว่าได้
จะขายนั่นได้
เพิ่นจะขายเหรอ
อ๋อเถอะ โพดโพเลยจะขายฮอดดินดอนพ่อเฒ่า
ได้เพิ่นว่า
อ๋อตั้งโพดได้ลีเนาะ
ซากันว่าเพลงนี่เพิ่นว่าตัวนี้ขายเลยสิเอาเมียน้อยมาเพิ่นว่าเมีย วางแผนไว้มีผู้อยู่นำเวลาบ่บ่นไปหันไปนี่ฮะ
นั่นน่ะให้เขามีคู่กันโอ้ความคิดเราดี
ต่อก็มีเด้เที่ยงแล้วนี่แหละ
เอา จักสิว่าอะไรจักพอเฒ่านี่ก็จักสิว่าอันโชคดีหรือว่าโชคร้ายได้เพิ่นเป็นลูกเคยนี่
ก็ว่าโชคดีเติบเฮ็ดหน้าก็ไว
เฮ็ดหน้าก็ไว หักเสียอย่างเดียวอย่าขายดินพอเฒ่านี่แหละ
เอาดำได้
นี่บ่ของ
อันนี้ได้ของฝากนะ
นี่ที่เอาเนี่ยมัน เป็นตะเชฟเด็กก็บ่
นั่นแหละเอาในเจ็บทองมาให้
เอามาโคมเฮอกิน
พากันกินอยู่นั่นไปกินอยู่กกมันแหละ ได้ว่าเก็บไปฝากทีมงานกันวะ
ท่านสุขะแล้ว เมื่ออีเดินนี่
แล้วได้แล้วอะไรแล้ววะ
แล้วได้ส่งเนี่ย
บ่แล้วยังอีกธงอื่นนี่บ่
ส่งของพันแอดของมัน บอกว่าพูด
ยังอีก2-3ธงของเจ้าได้ซะ
ของคอยก็ ทำมาแล้วและยังน้อยนึง จงไว้ ดำเป็นดำหัวนี่แหละจะซิบไปให้
โอ้
<laughs>
<laughs>
ถามบ่รู้เจ้าของนาเพิ่นนี่ไถนาแล้วนี่สิเลี้ยงหยัง
บายดี
ได้ คือได้ข่าวว่าอันคาแบะได้จังมานี่ฮะ
ยังอยู่ได้
ฮะ
กินบ่เลย
เอากินนั่นแหละใส่บาตรทำยาคู่อีกแหละ ไผสิเคยไปถามอันยาคู่กินบ่นี่กะ
ยังอยู่ได้แบกอ่ะเดี๋ยว
แล้วมื้อละ
ทำเมื่อยก่อน
แล้วมื้อละบ่ได้เนี่ย
แล้วแหละ
เอออันสุดท้ายเลย
สุดท้ายแล้วมื้อนี้
โอ้คันหูนั่นน่ะเอารถไถมาแล้วทำทานเฮ็ดข้าวหมูแล้ว
แล้ว
เออเพราะใดก็ไปซอย
บ่ให้ข้าวน้ำดอกเดี๋ยวนี้ สาบไปหน่อยหนึง
มาแล้วก็โอ้ยมึงดูนี่เขาตั้งใจอยู่ เอาดินเล็กมาอย่างดี
บ่ทันสิ
เออไถหน่อยหนึง
อย่าว่าเอาน้ำส้มน้ำหวานมาตอน
เด้ของฝากกะ
ได้แต่ของส้มเนาะบ่ได้ของหวาน
นั่นแหละ บ่ได้ยันบ่ได้พากันขับถ่ายแต่หึงเลยเลยเอามาให้
ตำอย่างเดียว
เออ
กินก็บุ้งเด้อทำกินแล้ว
กินแล้วเลยขึ้นก็บงบ่ ยิ่งอยู่เทิงบ่ พอแต่ละ <laughs> แต่ละลายเป็นเม็ดเนาะ เอ้ย
มาทางไหนนี่ มาทางไหน
มาแต่บ้านพุ่นแล้ว
มีแผนไปไสบ่
นะว่าชวนหัวหน้าเพิ่นขึ้นภูนี่ขึ้นนำกันละว่า
จังหวะนี่แหละ
ไปนำกัน
หัวหน้าเพิ่นว่าเพิ่นพ้อหมาจอกอีกแล้วมื้อเช้านี่
พ้ออีกแล้ว
ได้แต่พ้อหั้นแล้ว พ้อส่ำนั้นแหละเพิ่น
พ้อได้แต่พ้อติ
โอ้ หมากระบุย
เออ นั่นน่ะอีก
จอก
ไปนี่ เออ
บ่ หมาจอก
ไปเจอหมากระบวยบ่
งานเข้าเลยเนาะ
หมากระถังนี่เด้
หมากระถังใหญ่ ใหญ่กว่าหมาจอกเลยเนาะ
เอาหยังมาฝาก
เด้ เอาส้ม
บ่ได้ของหวาน
บ่
โอ้
บ่ คือได้ข่าวว่าจะขายดินบ่เฒ่าบ่
อยากขายอยู่แต่ว่า
มันหลายโพดบ่
พวกเฮายังบ่ได้ปัน
เออ ถ้าเพิ่นปันมื้อใดแล้วแม่นเสร็จโลด
บอกอยู่ว่าเมือนี่เดี๋ยวไปเคลียร์แต่พาเหล้าหั้นไว้ ยังว่าอยู่
ปันนา
ปันมูลแน่สิ
ปันนาให้เราด้วย เราจะออกเฮียน
ทีมงานมาซอยนี่ก็ป้อหน้าหลายอีหลีว่ะ คือบ่ขายแน่ว่ะ อยากขายอยู่
พ่อเฒ่าก็เขียนกลับนั่นแหละ นามูลนามังกูยังปันให้ใครไม่ได้ว่ะ
ขาย
เพิ่นยังแข็งแฮงอยู่ เพิ่นยังบ่ทันปัน
เออ
ก็หลายอยู่ คือที่เห็นนี่แหละ
เออ
ทีมงานก็เบิ่งจักคนมาซอยเจ้าว่ะ
นั่นแหละ แม่บ่
มือเลย
บัดเพิ่นปันน่ะลิ เพราะว่าเพิ่นว่า
เอาฟากทาง
เอาฟากทางเบื้องนั้น <laughs> สามไฮ่
บ่พอขายแล้วซั่นน่ะ
เจ้าเฮ็ดมาหลายปีแล้วย่านเมื่อยว่ะ เลยให้สามไฮ่พอว่ะ โอ้
ลุบนั่นน่ะเชียว
เอาผู้ใดมานำ มานำเสื้อเขียวคือกัน เอาผู้ใดมานำ
ลูก
ลูกเมียผู้ใดนี่
เอาแล้ว <laughs> นั่น
ลูกผู้อยู่บ้าน ผมบ่ ลูกอยู่ทางแบงนี้
เออ บ่ ผู้เดียว
แม่นบ่
มีเมียเดียวได้
วันบ่ค่ำ
ผู้ผมน่ะแดงซ่อน อันไล่หลังข่อยบ่รีบๆ หมดนะ หาผู้ใดจ้าน่ะ
บ่แม่นบ่ ยันคนละคนเลย
โอ้ย
หลาย
ว่ารถคือบ่ไกล มันก็มีหลายคันอยู่บ่
แสกแดง
รถมีกะลกอันใด
นำแม่อยู่ด้วย
เอาลูกชายมานำเนาะ
รถที่ซุเพิ่นเอามานี่จักหนึ่ง สอง สามคัน สามคันพอดี สี่ผู้บ่ เออ โอ้ สี่คัน
เป็นกกกัน มันสิมีเฮ็ดแบบว่าฮูหนึ่งมันสิเลียนไปแล้วมันสิเฮ็ดเป็นฮูแบบ
เครื่องยอดของเจ้าบ่นี่ฮะ
ของขวัญพ่อเฒ่าซื้อให้
เออ พ่อเฒ่าซื้อให้
แม่น
ปาโต
ปีสิมานี่น่าจะได้เครื่องตัดหญ้า
เออ ของขวัญ ได้ไปทีละอย่าง ทีละอย่าง
แต่ละปีแม่น ความฮักความแพงได้ แม่น จังซื้อให้ได้
เออ เพิ่นก็
ย่านเฮาเมื่อย
เห็นอยู่ เพิ่นย่านเมื่อย ต่อไปเสียย่านเพิ่นซื้อรถดูดข้าวบ่ได้ให้
รถเกี่ยว
รถดูดนั่นเด้
เออ
ดูดออกมาเป็นกระสอบโลด โอ้
ของขวัญพ่อเฒ่าซื้อให้
เออ เรียบร้อยแล้วก็เก็บเมือบาดนี้เนาะ
ไปหน้า ไปทางขวางเลยนะ ขวางบ่ ขวาง
อ๋อ ถือว่านาบ่าวบอนนี่จบไปแล้วบาดนี้ ยังแต่นาผู้อื่นบาดนี้เนาะ
จบแล้ว แต่ก็ยังบ่คัก
ยังบ่คัก
ไปก่อน
มาแล้ว
ไหน
อบแบอย่างเดียว
อบแบ เอา เว้าก็มีอีหลีบ่
เอาแล้ว
โอ้
เอาดิน
ตะบอนนี่บ่ธรรมดา
มันจบเวียกเด้ก็จัดเลี้ยงก่อนแล้ว
ถือว่ามื้อสุดท้ายมื้อนี้เนาะ โอ้ เสียดายเด้ บ่ได้เอารถไถมา
บ่เป็นหยังให้กินอยู่เนาะ
เออ เอามากะเอามาพอคือๆ ดอก โอ้ อบแบะได้
อยู่บ้าน
ถามมื้อเช้านี่บ่ วันนี้ เออ เอา เดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้เดินทางกลับแหละทุกคนนะ นี่แต่ละคนก็พากันแยกย้ายกันเมือหมดแหละ เพราะว่านาบ่าวบอนนี่ก็ถือว่าจบหมดแล้วนี่นะ เอา เดี๋ยวจังใดก็คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาจบเพียงส่ำนี้ทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนพบพ้อกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย